สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนบทที่ 3 นะครับ การเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ part ที่ 3 นะครับ วันนี้ผมจะใช้กราฟในการอธิบายนะครับ เราเริ่มที่กราฟ การกระจัดกับเวลานะครับ การกระจัดหรือระยะทางนะครับ กับเวลานะครับ ถ้าเป็นทิศทางเดียวกันเรียกแทนกันได้นะครับ ผมจะสมมุติให้รถคันหนึ่ง เป็นสีเขียว รถคันหนึ่งนะครับ วิ่งไปข้างหน้า เดี๋ยวผมขอเขียนแกนนอนก่อนนะครับ แกนนอนก็คือเวลานะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ แกนตั้งนะครับ แกนตั้งก็คือระยะทางนะครับ มีหน่วยเป็นเมตร 5 เมตร 10 เมตร 15 เมตร 20 เมตร 25 เมตร เพื่อนๆลองเขียนตามดูนะครับ 30 เมตร โอเคครับ จะได้ประมาณนี้ ทีนี้บทนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงอัตราเร่งก่อนนะครับ ขอเป็นความเร็วเฉลี่ยความเร็วคงที่ก่อนนะครับ กราฟก็จะวิ่งลักษณะนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมาตัดกับ 5 วินาทีกับ 30 วินาทีนะ เอ้ย 30 เมตรนะครับ ผมสมมุติว่าตอนแรกผมจอดไว้เฉยๆก่อน จอดไว้เฉยๆ ไม่ขยับ ไม่เหยียบคันเร่ง ไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ กราฟมันก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ ก็คือวิ่ง ไปกับขนานกับ ระยะทางที่เป็นศูนย์นะครับ จุดนี้ก็คือศูนย์นะครับ จุดนี้คือเริ่มที่ศูนย์ครับ ก็คือเหมือนกับว่าเวลามันผ่านไป ไม่ว่าจะกี่วิก็ตามแต่รถเราอยู่ที่เดิมกราฟมันก็จะวิ่งไปกับระยะทางที่เป็นศูนย์นะก็คือมันจอดอยู่นิ่งๆนั่นเองนะครับ แต่ ถ้าผมบอกว่าผมให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ด้วยความเร็วคงที่ เราจะหาความเร็วคงที่ได้ยังไง วิธีการนะครับ จากสูตร ถ้าจะใช้สูตรนะครับก็คือ s เท่ากับ vt หรือ v เท่ากับ s ส่วน t ทีนี้ระยะทางที่มันเคลื่อนที่ไปได้ 30 เมตรนะครับ ส่วนเวลาก็คือ 5 วินะครับ เราดูที่ปลายทางนะครับ เพราะมันเริ่มจากศูนย์นะครับ กราฟนี้เริ่มจากศูนย์ ก็แทนค่าเข้าไปครับ ระยะทางที่รถวิ่งได้ 30 เมตร ก็ใส่ 30 ไป ส่วนเวลาที่รถวิ่งได้ ผมให้รถคันนี้วิ่งไป 5 วินะครับ ก็แทนไป 5 คำตอบก็คือ รถคันนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ 6 เมตรต่อวินาทีนะครับ ประมาณนี้สำหรับกราฟระยะทางกับเวลานะครับ โอเคครับ ทีนี้ไปต่อกันอีกกราฟนึงนะครับ เป็นกราฟความเร็วกับเวลานะครับ คือในฟิสิกส์นี่นะครับ มันจะอิงกับเวลาส่วนใหญ่นะครับกราฟ ผมให้แนวตั้งเป็นความเร็วนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ส่วนเวลาเหมือนเดิมครับ เวลาไม่เปลี่ยนแปลง s เหมือนเดิม มีหน่วยเป็นวินาทีเหมือนเดิมนะครับผมให้รถคันหนึ่งเพื่อนๆลองวาดตามไปดูก็ได้นะครับ รถคันหนึ่งเหมือนเดิมเลย เคลื่อนที่ไป ทีนี้เรามาตั้งโจทย์กันก่อนนะครับ เวลา1วิ เวลา2วิ เวลา3วิ เวลา4วิ เวลา5วิโอเคนะครับ อันนี้คือแกนนอนนะครับ ส่วนแกนตั้งเริ่มจาก0เหมือนเดิม เป็น 5 เมตรต่อวินาที 10 เมตรต่อวินาที 15 เมตรต่อวินาที 20 เมตรต่อวินาทีใน part ที่3เนี่ยผมจะไม่ขอพูดถึงอัตราเร่งก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกำหนดเป็นอัตราเร็วคงที่นะครับงั้นผมขอกำหนดที่ 20 ก็คือมันวิ่งด้วยความเร็วคงที่นะครับ20 เมตรต่อวินาทีนะครับ ภายในเวลา 5 วินะครับ ถามว่าเราจะหาได้ยังไงว่ารถคันนี้เคลื่อนที่ไปได้ระยะทางเท่าไหร่ วิธีการนะครับ เราดูในพื้นที่ใต้กราฟก็ได้นะครับ พื้นที่ใต้กราฟ แกนตั้งก็คือ 20 นะครับ มันวิ่งด้วยความ ผมให้ความเร็วคงที่มันคือ 20 เมตรต่อวินาทีนะครับ มันวิ่งด้วยความเร็ว 20 ภายในเวลา 5 วินะครับ วิธีการหาก็คือเอา 20 คูณ 5 ก็รู้แล้วนะครับว่าระยะทางที่มันไปเนี่ยก็คือ 100 เมตร หรือถ้าจะใช้สูตรนะครับก็คือ S เท่ากับ VT V ที่เรากำหนดให้ก็คือ 20 T ก็คือเวลาที่เราใช้ทั้งหมด 5 วิ คูณด้วย 5 ก็คือ 100 เมตรนั่นเองนะครับ สูตรก็มาจากกราฟนะครับ และกราฟก็มาจากสูตรสลับกันไปสลับกันมาได้นะครับ ที่มาที่ไปเหมือนกัน โอเคครับ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ